นะทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ คู่ที่ท่านชมอยู่ตอนนี้นะครับฝั่งหันหลังมานะครับผู้ชายนะครับเป็นพี่ตีนะครับ ตัวยกอีกคนหนึ่งเป็น น้องป้อนะครับส่วนคนทำนะครับเป็นน้องแคทนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเป็นทีมงานปากน้ำนะครับเขมิ้นหลวยพี่บานแล้วก็เจ้ามิวปากน้ำนะครับ หลวยเปิดหนึ่งพี่บานยกขึ้นมาเจ้ามิวปักเรียบร้อย ทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับทั้ง10ท่านที่เข้ามาติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ เอาเปิดหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับเปิดเข้าป่าเข้าดงออกท้ายสนาม
อย่าไปเชื่อป่าโย่งป่าโย่งเตะยังไม่ชนะเลย
4-1นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงมาโอ้โห
เออทำไปเล่นไป ลองทิ้งได้นะเนี่ย10 ลอง10 ลอง5 ลอง5 ลองเอา5 ลอง5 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 ลอง
2-4นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเอาน้องแคทปักเข้าให้เรียบร้อย เป็นน้องแคทกับน้องมิวนะครับผู้หญิงกับผู้ชายแลกข้ามนะครับ
แล้วซัมติง ออตาหน่อยออตาหน่อย
สวัสดีครับ เอาเปิดหนึ่ง
3XL มีอยู่ครับ เนี่ย นิวเอาเสื้อให้พี่ สายยาวดูหน่อย
ใหญ่สุดเอาใหญ่สุด
เสื้อ 3XL มีอยู่ไหมเหรอ
2-4นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
เฮ้ยสองลองสองลอง สองลองสองลอง
3-4นะครับ
ใครต่อวะ
เอาพี่บานเติมมาออกนะครับ มันเอาฝั่งนี้ต่อ
ไม่มีทอน ไปทอนนี่ไปทอน600เนี่ย
4-3นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาน้องมิวปักเขาให้มาแล้วมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยราคาอะไร เชียร์พี่บานดีกว่าวะ ไม่เข้าคุณแบงค์เลย
เอาเปิดหนึ่งน้องป้อยกเข้าไปน้องแคทปักเข้าให้เรียบร้อย
สองลองพันไหม
ยกพอดีคำเตะหายแน่นอนนะครับน้องแคทนะครับ
สามลอง
เอาเปิดหนึ่ง เอายกน้องปอยกเข้าไป5-3นะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยแต้มสองแต้มเองมันต่อเยอะจังวะ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาน้องมิวเตะเรียบร้อย
3-2ไอ้นิก 5-2ไป600เอาไป600เอง ลองทิ้งไป
เปิด ปักเขาให้เรียบร้อย
โอ้ยใส่เลยเว้ยใส่เลยเว้ย
บัว เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง36ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเจ้ามิวปักเขาให้เรียบร้อยโอ้
สามลองสามลอง สามลอง สามต่อไปรอบ2-1ดีวะ
พี่บานเสิร์ฟมาพี่ตีเปิดหนึ่งน้องป้อยกเข้าไปเจ้าแคทปักเข้าให้เรียบร้อย บังตุ้ยคู่ข้ามเขียวเตะตอนไหนครับ คู่ข้ามเขียวเตะประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับ
โชคดีกว่าพี่แว่นเยอะเลยเดี๋ยวให้กูได้เสิร์ฟก่อน
โอ้ยคงเป็นหลังเที่ยงคืนนะครับเพราะนี้คู่ที่3ในรายการเองครับ
สามไป นิก
เตะตอนไหน
เอาไปสามไป สาม
คงจบอีก2คู่นะครับ หลังจากนี้แล้วอีก2คู่นะครับจะเป็นคู่ข้ามเขียวนะครับปักเขาให้เรียบร้อยเพราะวันนี้ฝนตกนะครับเลยทำการแข่งขันช้านะครับ ที่สนามรามินาฝนตกเมื่อช่วงเย็นนะครับ
สามรองสามรอง
ก็เลยทำการแข่งขันช้าเลยเลื่อนเวลาออกไปนะครับ
นิกเอาว่ามึงต่อเก็บไปดิ
เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
ต่อไปดิ
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอาแล้วครับ6-3แล้วนะครับ ทุกคู่ทุกรายการนะครับ ไหลสดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เพจอื่นๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจตะกร้อ เข้าเส้นตะกร้อไทยบ้าน ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แล้วตะกร้อ ป๋าเตี้ยพระราม3นะครับส่วนที่เกมบรรยายอยู่ตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ไหลสดทุกคู่นะครับคืนนี้จากเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับรอติดตามได้นะครับ
ลอง205 54 51 54 54โอ้ยเจ๊ตะกร้อไอ้ยังดี
เอานะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาเขียวไปเรียบร้อย3-6นะครับ เอาเสิร์ฟไปพี่ตีเปิดหนึ่งน้องป้อยกเข้ามาเจ้าแคทปักเข้าให้เรียบร้อย
ง่ายเขาเตะใส่ตาตัว จะไม่ได้เล่นเนี่ย แต่อยากลองไง ไม่ห่างเลย
6-3นะครับ
มันเสิร์ฟกินได้เลย
เอาเปิดหนึ่งเอายกน้องมิวปักเข้าให้เรียบร้อย
ไอ้บานน่ะไม่เสิร์ฟไอ้บานน่ะ ไอ้บานไม่เสิร์ฟ
ทักทายไอ้เหลาชื่อนี้บอกเคยเก่านะครับ
เปิดก่อนว่าเปิด
FC ครับป่าวันนี้ เจ้าเหลาถือว่าเตะดีนะครับ ที่จับคู่กับคนใส่เสื้อสีฟ้าฟ้า ที่เอาชนะ ไอ้ เอาชนะไอ้อะไรนะครับ จำไม่ได้นะครับหนึ่งมูรพาไปนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ6-3นะครับเอาพี่ตีเสิร์ฟมาดอกวิวเปิดหนึ่งพี่บานยกเข้าไป ปักเขาให้เรียบร้อย
ตะกร้ออะไรกันวะเนี้ยฝั่งเนี้ย
เอาเปิดหนึ่งเอายกหล้นหลังเท้าไม่ได้นะครับเสียนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง ก็ยกเข้ามาน้องแคทปักเขาให้มาแล้วโอ้
ไปบุรีรัมย์ไหมเนี่ยกบ
แต่กบมันต้องไปอยู่แล้วคนเตะ
ได้ซ้อมไหม
อ๋อเหลือเลย
ซ้อมเยอะอยู่
ไม่รู้เลย
แล้วมันเดี่ยวซ้อมมือไป มันไม่ซ้อมกันเลยอ่ะ อ้าว
เป็นโต้งไหน
เอ็มโต้
เอายกเข้ามาน้องแคทเตะมาเรียบร้อย เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวเลยครับน้องแคทนะครับ
คนภาคเสียเมื่อกี้ครับ5-2 400ครับเรียบร้อยญาติมาได้ <laughs> ปักเขาให้
ปากเขาให้
เอาเปิดหนึ่ง
เรียบร้อยดีใช่ไหม
เอายก ปักเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วตียกเข้ามาน้องแคทปักให้เรียบร้อย ไปแล้วครับ9-3
ขาดเลยวะ
น้องผู้หญิงมาแต่ใสครับน้องผู้หญิงมาในทีมงานป่าโย่งเตาปูนนะครับ น้องแคทนะครับปกติจะเป็นแก๊งนางฟ้านะครับ
มึงเอาอะไร มึงเอาอะไร
เป็นน้องแคทน้องนิวแล้วก็
ก็หัวแค่นั้นแหละ
น้องอะไรอีกคนหนึ่งไม่รู้นะครับ
600นะ
ชื่ออะไรนะ น้องนิวอีกคนหนึ่งเคยอ่ะ
600 600
คู่กับเรากับน้องแคทอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
ก็มีเฮ้ย600มึงจะเล่นกี่บาทแล้ว
ตีด้วยกันจำไม่ได้
เล่นกี่บาทก็ได้จ้า
นะครับแก๊งนางฟ้านะครับ
แล้วมึงจะเล่นกี่บาท
น้องแคทเมื่อก่อนอยู่ในแก๊งนางฟ้ากับน้องนิวกับจอนนี่นะครับ สามสาวแก๊งนางฟ้านะครับ เตะมาจากท้ายคอร์ตติดเน็ตนะครับโอ้ น้องผู้หญิงเป็นตะกร้อถือว่าเตะเต็มรอบนะครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับ ยกเข้าจุดนี้เตะหายแน่นอน เอาน้องป้อเปิดหนึ่งยกขึ้นมาน้องแคทซันแบ็กมาเรียบร้อยส่วนตัวยกฝั่งนู้นนะครับก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับน้องป้อนะครับ
โอ้ยนิก
มาในทีมงานของป๋าโย่งเตาปูนนะครับ
ลองไว้หน่อยดิ54 อ่ะ
พี่ตี น้องป้อแล้วก็น้องแคทนะครับ
ลองไว้หน่อย 54อ่ะ
เจอกับทีมงานปากน้ำนะครับขมิ้นหลวยพี่บานแล้วก็เจ้า
กูจะรู้ไหมล่ะ
มิวนะครับ เอาเปิดหนึ่ง น้องมิวยกเข้าไปเตะโอ้โหเอาตัวรอดได้นะครับแต้มยังตามอยู่นะครับที่4-9นานๆจะเห็นน้องผู้หญิง เตะเต็มรอบนะครับ4-9นะครับเอาเสือไปน้องป้อเปิดหนึ่งน้องป้อเปิดสองน้องแคทเตะหายแล้วครับแบบนี้ โอ้โห น้องป้อเปิดน้องป้อยกน้องแคทเตะเรียบร้อยดี
โอ้ย ก็ฟังนี่แม่ พลาดได้เสียเงิน ค่ายปากน้ำ
9-4นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขียวเรียบร้อย เตะโหดโพดใช่ครับ ถ้ายกเข้าจุดเนี่ยน้องแคทเตะหายแน่นอน เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้โอ้โหทัดเน็ตไม่ลงนะครับ เอาเตะพลาดแล้วครับตอนนี้ไล่มาเป็น
ดีกว่าพี่แว่นเยอะ ดีกว่าพี่แว่นเยอะคุมอะ
5-9 ต่อก็เตะเกม 11นะครับ5-9นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้มาแล้วโอ้โห
เห็นเขาจงปะดันขึ้นไปเฉย
ไปน้ำใครเนี่ย น้ำใครเนี่ย
ไม่รู้ครับ วางอยู่แถวนี้แหละไม่ของใคร
ไม่เห็นเกี่ยวลูกเตะจะโลดเลยวะ
ทักทายเด็กเสเพเด็กเสเพนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ เอาตะกร้อลงนะครับไล่มาแล้วครับ6-9
แต่ลูกมันไม่ไปอย่างนี้ไง แม็กมึงซูมอะไรแม็ก ไม่หลอก แม็กมึงซูมอะไร มึงซูมอะไร ไอโยกดินเกมแล้ว ช่วยจริงๆช่วยจริงๆ
นักเบสบอลนัก
ตั้งใจหน่อยดิ พ่อ เอาดิ ถ่ายกินแต่ทุเรียน ไอ้กระเบนรวยแม่งเล่นสามคน ไม่ว่างขยี้อยู่ ตั้งใจหน่อยรี เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว96เหรอ แต้มเท่าไหร่ เอาเสิร์ฟอย่างเดียวเลยเสิร์ฟอย่างเดียวซ้ายสุดอย่างเดียว เสิร์ฟไปซ้ายสุดอ่ะ
ไม่ต้องบอกว่าตั้งใจหน่อยรี
คู่ต่อไปใครเตะครับ จะเป็นเจ้าหนึ่งนะครับ เอาเตะพลาดใส่เนี่ยนะครับ
ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว
จะเป็นคู่ ป๋าอ้วนสีเชียงใหม่นะครับแล้วก็เจ้าหนึ่งมายราบนะครับ เจอกับทีมงานทางลาดกระบังนะครับเป็นเพลงลาดกระบังคู่กับ ใครเอ่ยไม่ทราบนะครับแต่ว่า คู่เอกยังไม่เตะนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกน้องแคทปักเข้าให้ เอาครับน้องแคทขาอ่อนนะครับตอนนี้
เด็ก3-2พี่หลวยเล่นดีมากพี่หลวยเล่นก็ดีเลยพี่หลวยเยี่ยมพี่หลวย
เอาแล้วครับ น้องแคทขาอ่อนเตะพลาดไป 2-3 ลูกติดนะครับ
พี่หลวยเยี่ยมพี่หลวย
ตอนนี้ทีมงานปากน้ำไล่มาแล้วครับ8-9
ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว
8-9แล้วครับพี่บานเสิร์ฟไปเอาปล่อยให้ลูกลงอ่ะแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับ9-9ต่อก็เกม11นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ทีมงานปากน้ำ
ลูกเดียวเกมเหรอลูกเดียวเกมเหรอ
เอาแล้วครับสวัสดียามครับคืนครับแอดทักทายไปบุญอุคำนะครับทีมงานปากน้ำไล่มานะครับ ไล่มาแซงแล้วจะปิดแมตช์พอยต์ครั้งแรกไล่เลยหรือไม่นะครับ10-9เกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่น้องแคทเอามงมาโดนเขาเอา โอ้ยเจ้าหลวยบังนะครับ เขมรหลวยไปบังนักกีฬา โอ้โห เขมรหลวยไม่ใช่ตัวทำนะครับไปยืนบัง โอ้โห
ไปยืนทำอะไร
เอาแล้วครับ อยู่ที่ฝั่ง พี่ตีเตาปูนนะครับ
ข้ามไม่ได้
เอาแล้วครับตอนนี้
ไปยืนทำอะไรตรงนั้น
อยู่ที่ฝั่งนู้นจะเสิร์ฟเป็นแต้มหรือไม่ถ้าเสิร์ฟเป็นแต้มจะเป็นแต้มเท่านะครับ9-10
เมียวเก็บหยอดเมียว
9-10เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาแล้วอยู่ที่น้องแคทปักเขาให้เรียบร้อย เอาแล้วมาแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่ฝั่งน้องแคทน้องป้อ เอาแล้วครับตะกร้อเกม11นะครับ มันเดือกนะมันเดือกเขาเรียก11 ทุกคู่
พี่โน้ต เกม11ใช่ป่ะ
แต้ม10-10นะครับลูกเดียวเกม
สองลองสองลอง
ค่ำคืนนี้ตะกร้อเตะเกม11นะครับ เพื่อกระชับเวลานะครับเนื่องจากช่วงหัวค่ำฝนตกนะครับ ทำให้การเตะล่าช้าออกไปต้องกระชับเวลาเตะเกม11นะครับให้จบเร็วขึ้นนะครับ10-10เกมไม่เกม แมตช์พอยต์ครั้งที่1ของทีมงาน พี่ตีน้องแคทน้องป้อจากเตาปูนนะครับ11-11เกมไม่เกม เอาเปิดหนึ่งพี่บานยกเข้าไปยกล้นเอาแล้วเสียหายแน่นอน ปักเอาทัดเล็ดลงโอ้โหจบเกม เรียบร้อยดี ขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าพงษ์เดชนาผู้สร้างผู้สนับสนุนเพจ จบแล้วครับน้องแคท พี่ตีน้องป้อเอาชนะด้วยสกอร์11-10นะครับขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตาม